หามาต่อไปอยู่บนฐานเป็นของเสือเฒ่าครับยี่สิบเท่าไหรพอเมื่อกี้
ยี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบห้าสิบครับเลขกำกับ
ยี่สิบห้าสิบตายสาม
อะอันนี้ก็
เสือทรา
พิจารณากันเบิ่งครับ เชียร์กันไป
ขอบคุณไปทาง
ทีมงานเสือเฒ่าครับ
ท่านนายกลักกี้นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห่นะครับ
ผลงานสิเป็นยังไงครับ
ขอบคุณทางท่านนายกเล็กนะครับพัศยุชัยรัตน์นะครับจากทางเทศบาลเมืองสวงนะครับ
ก็รอเบิ่งกันในอีก บ่โดนครับ
หน้าที่ของที่บ้านเสือเฒ่านะครับ เป็นบังไฟในสายอึงไคอีกหนึ่งบ้างนะครับ
เอาไว้พอไว้พอนะ
มึงได้จักบังเลยฮะ เฮ้ย
เอาไว้ไว้ไว้เร็วเร็วเร็วอ่ะเดี๋ยวหาการไฟเดี๋ยวก็ต้องออกไปแล้วเราไปโมนึงอ่ะ
เอาเลยไปนี่ก็ราคาบ่สูง เอา
ยี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบห้าสิบ
ทีมงานของเสือเฒ่า
ทุกจุดทุกมองปลอดภัยเชิญกะทิ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ๆ ขอทีมงานเสือเฒ่าจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปได้สวยครับ
ไปพ่อไปพ่อไป
โอ้ยราคานี่
ไปหูจังได้พอถึงตัว
เออเบาไปแล้วพี่เบาไปแล้ว
เออไป
ก็
ไปโอ้องศานี่
เดินทางดีครับ
ราราคากับว่าสูงมาเลยครับเอา
เป็นเงาเป็นเงาเขาหลังนี่
เดี๋ยวรอรอควันกลางออกจะเข้าจักหน่อยกันครับ
ล่างไปพ่อล่างฟ้า นี่มีก็ก่อนบังนะครับ
นี่ครับ เอารอหลุนเวลาเสือเฒ่าครับ
เจ็ดสิบบาทไปนะกำลังสุดลงมาพักแจ้งนะครับ
ตอนนี้สี่ สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับ
อ่าครับจึงแจ้งนะครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมาเตอร์
เสือเฒ่า
สามร้อยแปดสิบคะแนน
สามร้อยแปดสิบคะแนนครับ เขียวครับ
ทำก็บางก่อนพอดีได้กี่พอเด้อ
อืม